สวัสดีครับ Rei Sama นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม vanguardzero เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ก็ วันนี้ผมเพิ่งอัดก็คือวันจันทร์เนาะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสักตี 3แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ปีไปที่มอด้วย แล้วก็ขอโทษด้วยที่วันเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ลงคลิปเนาะก็เดี๋ยวผมจะ โยกไปลงวันนี้แทนเดี๋ยวตัดวันนี้อัดวันนี้ทำวันนี้ทุกอย่างลงวันนี้หมดเลย สุดยอด กูนี่เก่งจริงเลยโหทำได้ไงเนี่ย โอเค นอกเรื่องมาเยอะแล้วครับผม ก็วันนี้ผมจะเปิดกาชาเนาะแต่ว่าไม่ใช่กาชาธรรมดา ผมจะมาเปิดพร้อมกัน 2 เซิร์ฟ ผมจะเปิดเซิร์ฟ global ก่อนแล้วเดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟ JP เพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่าเราสามารถเล่น 2 เซิร์ฟพร้อมกันได้ครับผม ไม่เสียเวลาเริ่มเลยเซิร์ฟ global Radiant Sword นี่ Radiant Sword นะครับก็เป็นบล็อกของชาฮาร์ลอตนะครับ เมื่อกี้แอบเปิดแล้วเล่นไปแล้ว8ซองนะครับ เพื่อปัดเศษนะครับผม ที่อยากได้จริงๆก็จะเป็น ตัวนี้เลยครับ ผู้จมลึกลงไปในบาปชาลฮอต นี่โคตรเท่แล้วก็มีตัวถาดนะครับ ตัวชาร์ลแวมเพีย โอเค ผมมีเพชร5,000แล้วก็ซอง12น้องมาเปิดให้หมดเลยมา เริ่มจากซองก่อน มาเราจะได้เกลือเซิร์ฟนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมอยากให้เกลือเซิร์ฟนี้อีกเซิร์ฟไม่เกลือนะ เพราะอีกเซิร์ฟที่อยากได้เป็น ลูอาร์ตใช่ โอเคซองแรกก็เกลือแล้ว แต่ก็ได้ของเล่นอยู่สวิตตี้แวมเพียยังใช้ได้อยู่ ซองที่3อ่ะ โอ้โห อย่างน้อยซองนี้ขอ UR สัก 2-3 ใบได้ไหม เกลือครับ เฮ้ยเดวันเตะเอ็กซิชันเนอร์ได้อยู่ได้อยู่ ซองที่6เกลือครับ7เกลือครับ เฮ้ยนาเดลกับคาอิม โอ้โห เป็นดอเก่าครับ จริงๆไม่ได้ใช้เนี่ย โอ้เบลิมอร์โอเค โอ้ซองแรกก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะ เนี่ย เชื่อไหม triple R ผมไม่ใช้ rate R rate RR ผมใช้ ฉลาดสุดๆ โอเค ต่อไปเป็นการเปิดเพชรนะครับ ขอชาฮาร์ลอตสักสองคู่ สองคู่ก็4ใบนั่นแหละ สวยๆ จริงๆใส่แค่ใบเดียวก็จบนะชาฮาร์ลอตผู้จมลึกในบาปอะเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมีตัวอื่นอีก โอเคเกลือยอดเจริญ แถมไม่มี triple R นะครับรอบนี้ แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีดาวตกก็ได้ หรืออาจจะโผล่มาแบบแค่ตกใจเล่นก็ได้แฟกเมเกอร์ครับ PG มาซองที่4ได้ชิคคอ ซองที่5ครับ เกนเซนแวมเพีย full art ด้วยสวยงาม ต้องฟัน deck หรูแล้วมั้งเนี่ย ซองที่7ครับมา โอ้โห PG ของ Dark สุดยอด วันนี้ดวนมาว่ะ นี่ขนาดวงเหลืองเนี่ย ดวงพี่มันได้น้อง บอกว่า โอเคซองที่10ก็เกลือไป ได้เกนเซน full art มาก็สวยแล้วครับเผลอๆอาจจะไปย่อยเพื่อ craft เกนเซนปกติเนาะแล้วก็ เอาที่เหลือที่มันเหลือๆเนี่ยไป craft ไปอื่นมาเล่นเนาะ ผมไม่เน้น deck หรูนะผมเน้น deck เก่ง deck หรูมันเปลืองเงินจริงๆ โอเค Triple R confirm มาแล้วหนึ่ง แต่ขอ GR สักใบได้ไหม คู่จมลึกในบาปชาลฮอต โอ้โหโผล่มาใบแรกซองแรกก็ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวก่อน ซองที่2ครับ แถมเอ้ยกาเวล กาเวล full art สุดยอด ดวงพี่มันได้เว้ย ซองที่3ไม่มีครับ ซองที่4ไม่มียังไม่มี ซองที่5มา เกลือ6เกลือ7เข็มล้วนๆช็อตนี้ มาข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายก็เข็มครับไม่เป็นไรได้กาเวลมาคุ้มแล้ว คุ้มแล้วสองเนี่ย ยาวๆยาวๆช็อตนี้ยาวๆ กุงกวินผมไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้ปูไว้อะ ถ้าจะเล่นกุงกวินต้องไปเปิดหาฐานอีก เวลาชีวิต รอฐานใหม่ดีกว่า ตอนนี้ฐานใหม่ก็เข้านะครับในเซิร์ฟ JP ฐานใหม่ของกุงกวินเข้าแล้วก็ ถ้าได้กุงกวินก็อาจจะไม่เซิร์ฟ JP เนาะ เซิร์ฟนี้ขอลุยชาลฮอต ดีกว่า เกลือเค็มล้วนๆ ตอนที่6น่าจะเค็มนะครับผมพนันได้ว่าเค็มเชื่อปะ กูว่าแน่ โอ้ซาคิบะตาเดียวโอเคคิยาโซได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหผมไม่ได้เล่นสายเบดวิ่งอะ ใช้ได้วะ โอ้โหนึกว่ามีอะไรลืมเปิด โอเคเกลือครับ ไม่เป็นไร เราได้กาเวลมาแล้วไม่เป็นไร คิดยังไงดี มาต่ออีก12โอ้โห triple R มารัวๆช็อตนี้ ขอบคุณมากครับ แต่ขอชาฮาร์ลอตสักใบได้ไหมเพื่อน คือตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ยังไม่เห็นชาฮาร์ลอตสักตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น GR หรือฐานเนี่ย ตอนที่3ครับ ตอนที่4โอ้โหกรงเล็บแห่งอสูรข้าง ADKS ถ้าไม่มีฐานก็ไม่มีความหมายเพื่อน ตอนที่6ฐาน มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ฐานชาฮาร์ลอตครับ สวย ขออีกสักใบได้ไหมเพื่อน แบบมีชาฮาร์ลอต GR โผล่มาอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่9ครับ ถ้าไม่ได้ผมก็ไปค้ามเอาอยู่ดีแหละ เกมนี้มันเกมฟาร์มเนาะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ได้ฐานมาก็โอเคแล้ว อย่างน้อยก็ช่วยลดค่าฟาร์ม โอเค 10 ซองสุดท้ายของเซิร์ฟ GB มา มันต้องอย่างนี้ Triple R Confirm แต่ขอ GR ได้ป่ะเพื่อน อย่างน้อยก็เป็นชาฮาร์ลอต แม่ตัวอื่น ขอชาฮาร์ลอต จะฐานก็ได้ จะ GR ก็ได้ ได้หมดแหละ โอ้โห จบแล้ว เป็น GR แต่เป็นโก กูไม่เล่น เอามาทำไม แถมแบบปกติ ย่อยก็ไม่ได้ โอเค จบ ชีวิต ชาฮาร์ลอตไม่ออกหรอก ถ้าเกิดไอ้นั่นออกแล้วอะ โอเค คียโซครับ รู้เลย อนาคตเกลือแน่ๆ อย่างไรก็เกลือ อย่างน้อย เซิร์ฟ JP ก็ขอลูอาดกับดักมา เยอะๆ เอ๊ะ ชื่อออกมาดีกว่า โอเค ตามนั้นครับเกลือ ตอนนี้ทั้งซองทั้งเพชรก็หมดไปแล้วนะครับ ถ้าไปปกติแล้วก็คงปิดคลิปหนีไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราไม่ปิดคลิปครับ เราจะย้ายเซิร์ฟไปเจอกับเซิร์ฟ JP ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เซิร์ฟ JP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซองใหม่ล่าสุดของเซิร์ฟ JP ลูอาร์ต นี่ก็เท่ แล้วก็มีกุ๊กวิดฐานใหม่นะครับ แล้วก็มีทาวาส มีแองเจิลด้วย ที่ผมอยากได้ก็จะเป็น Black Wizard ลูอาร์ต นะครับผม แล้วก็จะมี Black Ganger Ogma แล้วก็มี Black Strider ลูอาร์ต เอ๊ะ บอกว่า ชื่ออะไรวะ ดูลาคู ไลบะ แล็กไดเวอร์แหละแล็กไดเวอร์ดูอาร์ตน่าถูกชื่อแหละ ส่วนฐาน มี2ใบมีคาร์ดิวอล2ใบกุงกวินมาก็ได้ครับถ้าเกิดมาก็ดีได้เล่นกุงกวินในเซิร์ฟนี้เพราะเซิร์ฟนู้น ผมไม่มีกุงกวินโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเปิดเลยครับ เริ่มจากซองก่อน สาธุขอเซิร์ฟนี้อย่าเกลือเลยจริงๆ เปิดมา10ซองแรกผมขอลูอาร์ตเลยประเดิมชัย ได้ไหมเพื่อน มันจะไม่ให้วะ โอ้โหประเดิมชัยด้วยกุงกุย GR สุดยอด ถ้าไม่มีฐานมันก็เท่านั้นเพื่อนจริงๆ ซองที่3ครับ ซองที่4เดียฟอลโอเคโอเคเลยและที่ศาสตร์เดียฟอล ในการเล่นอยู่นะ อีกใบที่ต้องการก็คือมอร์เฟสซ่านะครับมอร์เฟสซ่าเล่นได้ยาวๆจริงๆยันจนจบภาค GZ อะ ตอนที่9ไลท์วิเวลลูอาร์ต โอเคเกลือขอบคุณมาก ถามว่าผมอ่านญี่ปุ่นออกไหมผม อ่านออกนะแค่บางคำ คันจิยากๆอ่านไม่ออกหรอกถ้าเกิดอ่านไม่ออกก็เดี๋ยวไปแปลในเน็ตเอาเนาะ จริงๆอ่ะถ้าเกิด skill เหมือนเดิมก็ไม่ต้องแปลหรอกแต่ซีโร่มันชอบเปลี่ยน skill เล่นไงเพื่อ ก็เซ็งเลย โอ้โหเดี๋ยวก่อนไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องเฮ้ย ก็เอาเรื่องอยู่ <coughs> มีคอกัน Shadow Aqua Shadow Go Aqua เชื่อปะว่าเป็น Go เอ้า Angel จบแล้ว ทฤษฎีกูไปหมดแล้วเฮ้ยชาวโต2รอบติดว่ะ ไหนดูดิ คินาริอุส ใคร โอ้โหเมลซอม มาทำไมล่ะเพื่อนเอ้ยไม่เล่นเลย ตอนที่4ครับมา โอ้ตัวสไตล์ของโกเป็น ฟอย น่าจะย่อยได้อยู่ ถ้าเกิดไม่ใช่ฟอยย่อยไม่ได้นะครับถ้าเกิดเป็นฟอยย่อยได้นะครับเกมนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเปิดได้ฟอยเยอะๆก็ดีครับจะเอาไปย่อยทิ้ง โอเค ตอนที่8ตอนที่9ไหนดูอาร์กูวะ ตอนที่10 เฮ้ย ลูอาร์อยู่ไหนอะ เดี๋ยวว่าแต่ลูอาร์เลย มอร์เฟซ่าสักตัวก็ไม่ออก โอ้โหเจริญ มาใช้เพชรเปิดกันบ้าง หรือเราต้องบอกว่าอยากได้ตัวอื่นลูอาร์จะมา อยากได้กุ้งกวิดครับอยากได้กุ้งกวิด ขอกุ้งกวิด เอ๊ะไม่ใช่ละเดี๋ยวก่อนทำไมมันทองรัวๆเลยวะ ไม่เกี่ยวหรอกจริงๆดวงกูแหละ หรือเราควรเติมไม่ เราจะไม่ใช้อำนาจเงินครับเราใช้อำนาจดวง เอ้ยเมื่อกี้มันตัวเล่นของ Raging Form นี่ แต่ผมไม่ได้มี deck Raging Form นะเพราะนั้นแล้วช่างหัวไปเถอะ จริงอยากให้ปรับเป็นการ์ดทุกใบย่อยได้นะมันจะได้สร้างได้ง่ายขึ้นหน่อย โอเคดาวตก เชื่อไหมไม่ใช่ดูอาร์ต กูไม่หวังอะไรทั้งนั้น น่ะกูว่าแล้ว กันมอครับ ตอนที่9ตอนที่10โอเคเกลือขอบคุณมาก โอ้โหลูอาร์ตหายากจังวะ คือฐานสไตล์อ่ะมันเป็นที่เป็นอาร์มาครับไม่แพงหรอกไอ GR ปัญหา ขอออกมาสักใบได้ไหม ขอออกมาใบเดียวขอร้อง ลูอาร์ไม่มาก็ได้กูขอแค่ออกมาจริงๆ เออมันต้องอย่างนี้ confirm Triple R ให้ชื่นใจหน่อย โอ้กลัวโทษที่หวัง โอ้โหมาทำไมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวบัตก็ไปได้ริปเปิลเลยนี่ โอเคเกลือ เมื่อกี้ที่มันอาออกไปแล้วยังไงก็เกลือละถ้ามีดาวตกก็ไม่มีปัญหาหรอกจริงๆ เฮ้ย หรือเป็นเพราะเราเพิ่งดูคลิปพี่กายหงิดมา ไม่เกี่ยวดวงกูนี่แหละล้วนๆ ตอนที่8แล้วมา ตอนที่9เฮ้ย PG โอเค โอเคสองได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชื่นใจอยู่โอเค โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ของเล่นลูอาร์ซะละ โอเคเปิดต่อมา เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็เลยแค่10ซองก็จะหมดแล้ว ยังจะทองอีกยัง หุยเบียโอเคโอเคสวยสวยสวย อย่างน้อยก็ได้ของเล่นหรือหมอ บิลเลียนโอฟอย มันต้องอย่างนี้เพื่อน ก็ยังดีวะ วันที่5ฟอย เดี๋ยวไอ้พวกฟอยทั้งหลายเนี่ยที่ไม่ได้ใช้อ่ะเตรียมตัวกันเป็นอาหารได้เลย โอ้โหเกลือตอนที่8โอ้โหไม่จบแล้วแองเจิล กูไม่เล่นแองเจิลโว้ย ตอนที่10มันต้อง สุดยอดแบ็คไดเวอร์ลูอัน โอ้โหสุดยอด แบ็คไดเวอร์ เหลือแค่ฐานเหลือแค่ฐานเหลือแค่ฐานขอฐาน เอ้ยแม่ฐาน ขอออกมา ถ่ายครับเอาได้ขอออกมาใบหนึ่ง ได้ไหมเพื่อน นะขอออกมานะ มันต้องอย่างนี้ triple R แต่เราก็ triple R วะใส่ชื้นหน่อย เกลือ รุนมากจะได้ออกมาไหมเนี่ย โอ้โหเมลสอบจบแล้ว เลิก ถ้าเกิดเป็นลูอาร์ได้ยังพอมีหวังได้ออกมาอยู่ถ้าเป็นเมลสตอม โอ้โหกุ้งกลิ่นมารัวๆเลยขอบคุณมาก ขอออกมาได้ไหมเพื่อน ขอแค่ใบเดียว มีแค่หนึ่งใบในบล็อกออกให้กูเหอะจริงๆมึงออกให้กูเถอะ ตอนที่9ยัง ตอนที่10ออกมาขอร้องออกมา ไหนออกมากูวะ ออกมากูไม่มีจริงไหมเนี่ย โอ้โหก็หมดไปแล้วนะครับกับทั้ง60ซองของทั้งสองเซิร์ฟก็รวมเป็น120ซองเนาะ ถามว่าผลประกอบการดีไหม มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่อง Rei Sama ครับสวัสดีก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่เมื่อราตรีมาเยือน Good night.